ผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ทีมข่าวรายการนุชฟลายของเรามาอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรครับมาอยู่กับนี่นะฮะเป็นผู้นำหมู่บ้านด้วยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับเป็นเจ้าของแปลงนาที่ชูช่อออกรวงนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงๆตรงนี้มาคุยกับเกษตรกรท่านนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ผมธีรวัฒน์แย้มพิกุลนะครับ หรือผู้ช่วยนุครับ
ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่นุนะครับอยู่ที่นี่นานหรือยังเอ่ย
ได้นานแล้วครับ
อยู่นานแล้วนะ
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าเป็นเกษตรกรมาทั้งชีวิตว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือว่ามีคนเขานะปรามาสนะผู้ใหญ่นุบอกว่า
ทำนาไม่เป็น <chuckles>
ทำนาไม่เป็นจริงไหม
ใช่ครับ
เพราะอะไร
ก็ไม่ค่อยได้ออกนา แล้วก็จ้างเขาทำอะไรก็คือผลิตผลมันทำนาก็ทำไปอย่างนั้นนะฮะ มีอะไรก็ให้เขาฉีดก็
สังกตาย
สังกตาย
ทำแบบสังกตายทำก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
ครับ
เสียเสียให้หายและในที่สุดครับเขาบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวโพธิ์ทะเลก็คือว่าดินมันไม่ค่อยดีครับแล้วก็ในที่สุดก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆทางด้านของข้าวโดยเฉพาะมันมีปัญหาอะไรบ้างลองเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังสักนิดหนึ่ง
โอ้ข้าวนี่ปัญหาเยอะเลยครับ
อย่างเช่น
เชื้อรา เพลี้ย หลายอย่างครับเพลี้ยหนอน
หลายอย่าง ปกตินี่ที่พิจิตรดินลงเยอะมาก
เยอะครับ
นะแล้วก็อย่างที่เราเข้ามานี่แปลงข้างๆก็ยังมีเชื้อราอยู่
มีครับที่ผ่านมาก็มองเห็นนะครับมีเชื้อราลงกันเต็ม
เหรอฮะ เป็นหมดเลย
ล้มไปหมดเลย
เหรอฮะ
ครับ
นะแต่มันอัศจรรย์แล้วก็มันแปลกจริงๆท่านผู้ชม แปลงนาของ นะครับผู้ใหญ่นุเนี่ย จำนวนทั้งสิ้น
8 ไร่
80 ไร่8ไร่นะ
8 ไร่ครับ
8ไร่ฮะ8ไร่กลับกลายเป็นแปลงนาที่สมบูรณ์ที่สุดอยู่ในท่ามกลางของแปลงนาที่เสียมากที่สุดถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะ
ก็ผมมาเจอสินค้าดีครับ
อะไรเอ่ย
นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยครับ
นี่คือนุชฟลายสูตร
เนี่ยครับ สูตร 2 ครับ
ใช้ตอนสูตร2นี่ใช้มากี่ครั้งฮะ
สูตร 2 2 ครั้งครับ
เหรอฮะ
เริ่มตั้งท้องกับตอนออกรวงแล้วครับ
นี่ขนาดใช้มาตอนตั้งท้องนะไม่ได้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นนะผู้ชมว่าถ้าใช้ตั้งแต่เริ่มต้นนี่จะงามกว่านี้นี่ขนาดใช้ตั้งแต่ตอนตั้งท้อง
งามกว่า ครับ
นะครับเป็นข้าวพันธุ์อะไรฮะ
ข้าวพันธุ์ CEO ครับ
พันธุ์จีโอท่านผู้ชมที่เคารพครับ พันธุ์เดียวกันแล้วก็ปลูกอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
แตกต่างกันครับ
นะ ของเราก่อนดียังไงมันแตกต่างยังไง
ก็ของผมนี่มันจะออกพอฉีดยาไปนะครับ ฉีดตัวนี้ไปนะครับ มันจะพุ่งออกมาเลยครับ เสมอ
ข้าวออกรวงเสมอกัน
ออกรวงเสมอกัน
แล้วมันดียังไงถ้าข้าวออกรวงเสมอกันเนี่ย
ก็ตอนขายนะครับ มันก็จะไม่มีข้าวเขียวข้าวอะไรแก่สุกพ้ร้อมกัน
โอ โอ้
ครับและน้ำหนักนี่ก็ดูครับเนี่ยน้ำหนัก
โอ้โอ้ น้ำหนักข้าวจะดีกว่า
รวงใหญ่
รู้ได้ยังไงว่าข้าวรวงนี้นะฮะในแปลงนี้น้ำหนักข้าวดี
น้ำหนักข้าวดีรวงมันจะง้อมเนี่ยครับ
โอ้เนี่ย
เนี่ยฮะ
ถ้ารวงนี้ตั้งขึ้นจะแสดงน้ำหนักไม่ดี
ไม่ดีเลยครับ
ถ้ารวงงุ้มลงงวยลง
น้ำหนักดี
น้ำหนักจะดี
ครับ จะประมาณได้เลยว่าจะได้อะไรแล้วเกวียนไหมอะไรเนี่ยเราดูจากรวงนี้ได้เลยครับ
โอ้เหรอฮะ ผลผลิตที่ได้จากเมื่อก่อนนี้เป็นยังไง
เมื่อก่อน8ไร่ก็ได้6เกวียน5เกวียน
โอ้โห
ฮะ
ผลลัพธ์ที่ออกมาท่านผู้ชมครับไม่น่าพอใจเอาซะเลย
ครับ
แต่เมื่อนะครับใช้นุชฟอร์ไลฟ์ปีนี้แล้วเนี่ยผลที่ออกมาเป็นไงคิดว่า
ก็ คนอื่นเขาทักก่อนเลยว่าต้องได้ไร่ละเกวียนไร่ละตันนะครับ
เหรอ ปรากฏว่าท่านผู้ชมที่เคารพครับแปลงข้างๆนะฮะแปลงข้างๆเนี่ยเขาเคยเป็นแชมป์
ครับ
ปริมาณข้าวได้เยอะที่สุด
ได้เยอะที่สุด
แปลงข้างๆของพี่ผู้ใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
และณขณะนี้ล่ะแปลงข้างๆเห็นว่ามาแอบดูแล้วเนี่ย เขามาถามว่า
ก็โอ้โหดีใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
อ๋อเหรอฮะ เสียแชมป์แล้วครับปรากฏว่าใช้อะไรก็ไม่รู้ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมาเยอะหรือยังเนี่ยถามจริง
เมื่อก่อนก็ใช้เยอะครับ แต่ถ้ามาเจอตัวนี้แล้วไม่เปลี่ยนแล้วครับ
เหรอ
ไม่เปลี่ยน
ขอหยุดที่นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะ
หยุดเพราะว่าเจอของดีแล้วเปลี่ยนไปก็ไม่ได้ผลนะครับ
ผลผลิตเห็นชัดเจนเห็นเนี่ยนะครับผลผลิตต่อไร่ดีคุณภาพของข้าวก็ดีและก็ที่สำคัญก็คือแปลงข้างๆเขาเป็นเชื้อราแต่ว่าใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วของผู้ใหญ่ไม่เป็นเชื้อราเพราะอะไร
ไม่มี มันคิดว่าอันเนี้ยนะมันเพิ่ม ภูมิคุ้มกันให้ข้าว
สร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นข้าว
ครับ ครับข้าวแข็งแรง
ข้าวมีภูมิดี
ครับข้าวแข็งแรง
แข็งแรงดี โอ
ก็ไม่มีอะไรมารบกวนแม้แต่พวกเพลี้ยแมลงอะไรก็เบาลง
้ เหรอฮะ ใช้ยาฆ่าแมลงเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะครับจากเมื่อก่อน ก็คือถ้าใช้เท่าไหร่นะครับถ้าใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเราจะต้องลดจำนวนยาฆ่าแมลงลงครึ่งหนึ่ง
แสดงว่าใช้น้อยลงไป
น้อยลงครับ
เหรอฮะ
ถ้าเราไม่มั่นใจว่า อาจจะมีเพลี้ยเพ้ออะไรเนี่ยเราก็ต้องใส่บ้างแต่ลดจำนวนลง
อืม อืม อืมไอ้8 ไร่ตรงนี้ได้ใช้ไหม
ใช้ครั้งหนึ่งครับยาฆ่าเพลี้ย
ใช้ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว
ตอนนั้นนานแล้วฮะตอน
ตอนเริ่มต้นใหม่ๆ
ครับ
นะทีนี้ครับทีนี้ถามตรงประเด็นเรื่องว่าการประหยัดเรื่องของการใช้ปุ๋ยล่ะตรงนี้ความคิดเห็นของผู้ใหญ่เป็นไง
มีเพลี้ย โอ้โหประหยัดมากเลยเมื่อก่อนนี้8ไร่เขาต้องใช้ปุ๋ยไร่ละ ไร่หนึ่งใช้ปุ๋ย1ลูก
1 ลูก
8ไร่ก็ต้อง8ลูก
8 ลูก
แต่ผมใช้เนี่ย4ลูก เนี่ยใช้
ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะ
ครับ
เมื่อใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเนี่ยนะ
ครับใช้ปุ๋ยแค่4ลูกลด
ลดลงมาครึ่งเลย
แล้วปุ๋ยผมก็ไม่ได้ซื้อของแพงไปซื้อปุ๋ยหมู่บ้านเนี่ยลูกละ300 ปุ๋ยอินทรีย์ที่ห้มู่บ้านเขาทำ
โอ เอาเลยฮะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมที่เคารพเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นชัดเจนเลยนะครับและที่สำคัญมากกว่านั้นเดี๋ยวให้พี่ผู้ใหญ่พาไปดูผมอยากจะดูนาของแชมป์ซะหน่อย อดีตแชมป์ดีกว่าเพราะตอนนี้เสียแชมป์ผู้ใหญ่นุไปซะแล้ว ท่านผู้ชมฮะผมพามาดูแชมป์นะฮะดูระดับข้าวอยู่ตรงนี้ครับพอแล้วตรงนี้นี่ท่านผู้ชมฮะนี่ท่านผู้ชมฮะ ดูระดับข้าวนะฮะนี่ระดับข้าวนะฮะ แล้วก็ไปดูระดับอันนี้คืออดีตแชมป์ฮะ อดีตแชมป์โพทะเลบอกโอ้โหได้ข้าวเนี่ยเขาแชมป์เนี่ยไร่ละกี่เกวียน ที่เขาได้ตอนแรกอะประมาณไร่ละเกวียนประมาณนั้น
ของเขา ประมาณ80 ถัง
80 ถัง
หรือเกวียนนึงนะ
ประมาณเกวียนหนึ่ง
ครับที่ครองแชมป์มานะครับ
เอาเลยฮะแต่ณขณะนี้เสียแชมป์ครับและคนที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ทั่วประเทศตอนนี้กำลังมาชิงแชมป์กันเองโดยการดูแลเรื่องราวของข้าว นอกจากข้าวแล้วยังใช้ได้นะกับพืชไร่นาสวนอื่นๆด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยผู้ใหญ่ครับมีอะไรจะบอกฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่บ้างเชิญฮะ
ก็ ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับอยากได้ข้าวดีนะครับมีคุณภาพ
อืม
เนี่ยครับนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าทำดีๆนะไม่ต่ำกว่า1 ตันต่อไร่
อืมอืม
ครับ แน่นอน
แน่นอนที่สุด
แน่นอนครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
ครับ